ข้าวเหนียว ปั่นแล้ว อุ้ย
อืม
นี่น้ำตกตาดหลังบ้านเฮาเอง
<laughs>
โอ้เป็นครั้งแรกได้นี่อยู่นี่มาเป็นเท่าไดปีเฮาก็ได้มาลิ้นน้ำแนวนี้ มันเป็นฟอง
NOMNAEM Channel ว่าซันว่าซันลุยเลย
สบายดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดทุกผู้ทุกท่านเด้อสบายดีท่านผู้ชมทางฝั่งลาวเฮา เบิดประเทศไทยและต่างแดน ไปซะเออโอ้ยจะเป็นสารเนาะเสียบตาก็บ่เสียบตาเอาพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดก็ว่าอยากเห็นยามฝนว่าเป็นแนวใดบรรยากาศหลังบ้านน้องแหนมเนาะน้ำตกน้ำฝนอยู่หลังบ้านนี่มันมีบ่หรือมันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งพร้อมฝนเช้านี่พี่น้องมามา ป้าถูกทะเลจะเบิ่งนะ
นี่
โอ้โห
สวยมาก
ป้านั่นทริปก่อนกับพากันไปลินน้ำตกอยู่กันก็มีพอดีเนี่ยไปลินอยู่วันอื่นเนาะพี่น้องเนาะความว่ากี่เดือนเออเนาะเออสะเออได้นี่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมื้อนี้นี่สิพากันลงไปกินข้าวอยู่โดมหาเห็นบ่ อยู่หมองเฮาเคยไปกินทันเด้พี่น้องเนาะเล็กเนาะ
ด้วยสบายดีสบายดีทางผู้ชม
โอเคบ่ เย้เจอพบกับน้องอเล็กอีกแล้วว่าติ
ครับ ได้
FC ว่ามักแห้งเฮ็ดคลิปเที่ยวกับอเล็กนี่อเล็กม่วนหลาย
<laughs>
<laughs> ไปบ่ลงไปลุมบ่
โอเคไปดิ
โอเคไปเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้น้ำมันก็ไหลมาอยู่ทางเรื่องผู้สลาวเฮานี่เลยพี่น้องเดี๋ยวน้องแนมสิพายางลงไป ไปสัมภาระของเฮามื้อนี้นี่บ่มีหยังหลายเนาะสบายสบายเนาะ
นี่ฮะต่อเตียไปก่อน
เออ แม่นกะติบข้าวกับถ้วยกับบ่วงเดี๋ยวข่อยสิเอาลง เออจะเอาลง
บ่จะถือตำบักหุ่งก็ได้
ซะเกิดสิถือตำบักหุ่งลง
แต่แซ่เขาก่อนมันจะบ่เหลือเฮา
โอเค มา
ยิ่งเป็น
บ่สิทิมอยู่หั่นบ่
เลาะเพิ่นไปนี่น่ะเพิ่นไปน้ำหนา
แม่นบ่ นี่เนาะ อยู่ไกลๆนี่แหละพี่น้องทางเฮา กำลังสิไป โอ้ยสะเอะเลอะอยู่พี่น้องนี่ดิเฮาย่างมาทางดินบ่าวเฮ็ดบ่ลงทางนี้บ่เล็ก
มันขาไปฝากพูน
โอ้มันต้องได้ข้ามไปบ่
ค่ะจะย่างฝั่งนี้แต่ สลับข่อยนี่จะขามย่างน้ำไหลแต่จะขามเพราะอะไรเพราะว่ามันมืน
โอ้เออแม่นมันมือเนี่ยนี่มันเป็นไข่เขียวๆนี่ นี่น้ำตกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันไหลสอดกันมาหันอยู่หมองหันมานี้
แล้วก็อยู่เทิงโขดเนาะ
เอออยู่เทิงมางามๆหนึ่ง
จ้า
สัมภาระน้องแง้มกับมีตำบักหุ่งแล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเฮือนเฮาเบิดพี่น้องก็เลยว่าแหละไปซื้อมาเนาะเออแล้วก็เอาตำบักหุ่งใส่ถุงลงไป
อุ้ยกูตกใจเบิด
โอ้รถงามแท้ โดดอีหยังนี่เนาะ ซะมาหรูหราแท้พี่น้อง เขาขี่ขึ้นไปแว่พระใหญ่นะค่ะเนาะ
จ้า ระวังมือละเอื้อย
ไป โอ้ ทางคือเป็นแนวนี้เนาะ
ทางมาพี่
ไปย่าง
เหยียบขี้ควายนะ
<laughs> ระวังสิมื่นคือมื้อนั้น <laughs> มื่นคือมื้อเราไปตาจำปีหั้นเนาะ
<laughs> มันไปตาจะพี่
บ่ได้เลยเนาะ
ใช่ใช่
<laughs>
สองพี่น้องเกือบ ไม่ได้เที่ยว
เออ นี่เด้พี่น้องทางย่างคล้ายๆกับตาจำปีมื้อนั้นเลย เพราะว่าฝนก็พวมตกเช้าตอนเราไปตาจำปี มื่นแรงอีหลี
นี่สิหลาย
อยู่บ้านน้องแหนมหั้นหมู่บ้านหั้นบ่ได้หลายเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางหลังบ้านหั้นน่าจะมีอยู่ประมาณบ่ฮอด10หลังเรือน ญ้อนว่ามันเบิ่งคืออยู่ในเมืองแต่มันก็บ่อยู่ในเมืองแหนมเว้า มันออกมานอกเมืองแหน่จักหน่อยเรือนน้องแหนมหั้นน่ะ บางคนเข้าใจผิดว่าอยู่ในเมืองแท้ๆบ่ได้อยู่ในเมืองเด้อพี่น้องเด้อ หึ โอ้ คักเว้ย โอ้
เดี๋ยวข่อยปรุงของแต่ก่อนข่อยจะไปปรุง
ถ้าเล็กปรุงของก่อน
น้ำเย็นร้ายน้ำเย็นร้ายน้ำเย็นร้าย
ให้เท่าเล็ก เย็นแห้งหรอ
จ้า
แหนมกะมื้อนี้สบายสบายเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นคนอยู่เรือนก็มักใส่แนวนี้ <laughs> ส่วนหลายแม่นใส่แนวนี้อยู่เรือนก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมเห็นเราใส่แบบปกติแหน่เนาะ แต่งตัวหลายก็ขี้คร้านว่าซั้นซะบ่มัก นอกจากซะว่าเราไปยามฝนจั่งซี้เราบ่ค่อยออกไปไสแม่นตั่ว เราก็สบายสบายใส่ชุดกีฬาอยู่เรือน
หนึ่ง
เฮ้ย ไปหั้นไวแท้
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เบิ่งสิเตรียมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสาม ระวังมือเด้อ
วางมืออ้าวเบิด
อยาก
ตำบักหุ่งแซ่บๆมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่งอยู่หลังบ้านเราเองเนาะบ่ต้องไปไสไกล
คือ เว้ยคือเว้ย
คือบ่
คือ <laughs> นี่
ตำบักหุ่งก็เขียว ญ้อนว่าหยัง ญ้อนว่ากินเผ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
นี่เสิร์ฟพริกหน่อยเดียว
แต่ออกโรงหมอไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลไทยมาก็บ่กินเลยปลาแดก แบบคันงดได้น้องแหนมก็อยากงดเลยหั้นแหละ
เทคอบ่เฮ
สาดมบ โอ้ยสิเปียกก้นเราแหน่เด้เอ้ย
บ่เปียก น้ำก็จะเป็นเย็นเอาแท้ๆโอ้ย
โอ้ย
น่าอาบลิ้นจังเลย
<laughs>
โอ้ย อ้าว
อากระติบข้าวก่อนก็บ่ทะเลก็ได้
โอ้ย
เจ้าถือดีๆ
เออจ้อย
กล้องหั้นถือได้บ่
<laughs> ได้
ไปย่าง
เดี๋ยวขอโทรศัพท์ก่อน จะระวังมือเด้อเอื้อย ไปเห็นเสียวนี่นี่ยังมานี่ตามใครตามใครมา
โอเคโอ้ยขอยย้านมื่นเด้เนาะ
ค่อยๆ
มองนั้นว่ามื่นบ่ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มื่น
มือค่อยๆนะพี่นะ
จะได้บ่ได้กินตำบักหุ่ง
ใช่
โอเค
เอ๊มาหอนแล้ว
ก็จะแสบแท้เนาะ
<laughs> ใส่ยังไงเลยนะ
จะแสบแห้งเว้ย
ไปเลย
อ้าวพี่น้องนี่เฮาตำบักหุ่งเฮาเนาะพี่น้องเนาะตัง อยู่ไสนอสิป้าไสนอวันนี้เนาะถ้าเด็ก นั่งจะสีก้นเปียกได้นี่พี่น้องตั้งพากันอย่างนั่งซื่อๆเอามาหูห้องซื่อๆได้นี่ธรรมดานี่เปียกเลย นี่อยู่หลังบ้านเฮาเองนี่ก็เพื่อนน้องแนมเนาะเฮาก็ได้เฮ็ดอัน กันเจือนอยู่ข้างนี้ปกติแม่นเฮาก็เฮ็ดแล้วข้างนี้ปีกายนี้เนาะ นี่พี่น้องโอ้ยบรรยากาศดี ท่านผู้ชมคือสิอิสาเฮาเนาะเพราะว่าอยู่หลังบ้านเฮาหันมีหอน้ำตกตาดเป็นของตัวเอง น้ำตกตาดประเทศลาวของสาวหนอมแนม
ใช่พี่ไหนแม่ครู
พี่แนมแมคโคร โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตั้งกล่องกินข้าวก่อนเด้อบัดนี้เด้อ มีข้าวเหนียวนี่ ข้าวเหนียวเนาะข้าวเหนียวแซ่บๆหอนๆแล้วก็อันนี้แล้วก็ผักจ้า
ทักหลังก็กัก
หามองตั้งกล่องก่อนนี่เดี๋ยวเอาตังมาตั้งกล่องเลยเฉพาะได้นี่
อย่าไปใกล้ไลฟ์พี่เดี๋ยวมาเจอ
ใส่บ่โอเค เอาเขาเรียกยับไปอีกเนี่ย
มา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 
ถ้าสิบ่ใส่มือบ่เดี๋ยวมีทูงกผักอีกได้นี่ค่ะวะ <laughs> ใส่มือมันต้องใส่มือ มามามาเริ่มพี่น้องมาเริ่มมาเริ่ม แซ่บบ่
อ่ะ
เขาเรียกซ่อนเป็นตาแสบให้เนาะ เขาเรียกคนดึงใส่ไม้ทูเนาะ
อุ้ย
อุ้ย ป้าโถนแสบปะนะผู้เด็ก ป้าเขากับบรรยากาศเนาะ
<laughs>
<laughs> เพิ่นกินได้เนาะน้องแนมเดี๋ยวมาพริกสองหน่วยแล้วก็ใส่น้ำปลาเนาะน้องแนมกินเนาะ แซ่บบ่ มาพี่น้องมาเนี่ยกินแซ่บเนาะข้าวเหนียวปั้นแล้ว เราต้องมาไกลๆมาไกลเถอะเด็ก อุ้ย
อืม
ครับ บ่มีอิหยังสิสุขใจเท่าบ้านเฮาแหละ โอ้ยเผ็ดเว้ยยำคือบักพริก
<laughs> ฝันร้าย
บ่อยากฟ้อยอิหยังหลายเนาะพี่น้องเวลากินหยัง บางคนก็ว่า น้องแนมนี่เวลากินบ่อยากฟ้อยแต่แท้มันเจ็บแขวเนาะรัดฟันมาแล้วก็เจ็บแขวแหล้ว ยำยาก ยำอาหารน่ะยำยาก แซ่บบ่ แซ่บจัง ขออนุญาตเด้อพี่น้องนั่งสบายสบาย มามามาพี่น้องมา แซ่บบ่ แซ่บ <laughs> เอิ้น FC เอิ้นทางผู้ชมมากินน้ำเฮา ล้างมือก่อนพี่น้อง น้ำไหลดีดีเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนเบิ่งมาหอดนี้ เดี๋ยวน้องแนมขออธิบายก่อนเนาะ คนสิเห็นแบบแทททูหรือว่ารอยห้อยซักอยู่วันนี้ อันนี้บ่แม่นห้อยซักเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ว่าอาลิงไลลาแล้วติดให้แนม <laughs> เออ มันเท่เพิ่นว่าเอามาติดให้นี่พี่น้องเต็มเลย มันเป็นสติกเกอร์แล้วก็ถึงน้ำ ตอนนี้อีแม่ก็หายยังไงเนาะว่าน้องแนมไปซักลายใหม่มา ซักลายมาอาลีแต่ บอกแล้วแล้วว่าอันนี้หันเป็นสติกเกอร์อยู่แขนอยู่ส่วนแขนอีหยังหั่นน่ะมันเป็นสติกเกอร์ แต่ว่ามันถึงน้ำแล้วมันบ่ออกพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าใจผิดว่าแนมไปมีลายหรือว่ามีห้อยซักเต็มแขนแต่สิเด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าใจผิด <laughs> กินแล้วแล้วเดี๋ยวน้องแนมสิลงดินน้ำก่อนเด้อ
ได้แล้ว
<laughs> ลิ้นน้ำอีแล้วทะเลมักแท้ได้กับน้ำนี่กินสิเบิดเลยพี่น้องอย่างน้อยเดียวเนาะ เบิ่งที่เคี้ยวอุ้มทุมอยู่ใส่หมักพริกเม็ดเดียวแล้วก็ให้เขาใส่น้ำปลาให้เด้น้องแนมกินได้แต่แบบนี้เนาะ ไป ลงลิ้นน้ำน้ำนี่ก็คันเด้อพี่น้องเด้อบางคนเขางงหั่นนะเขาคงขอความมาถามแนมว่าทำไม NOMNAEM ถึงใส่แว่นตาตลอดเวลาคือเป็นคนสายตาสั้นเนาะพี่น้องแต่ว่าตัดแว่นก็คือให้มันถูกแดดแล้วให้มันเป็นสีดำ <laughs> บางคนก็บ่เข้าใจว่าเขาใส่แว่นตาแฟชั่นว่าซั่นดิอัดว่าซั่นดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยถ้าเด็กแล้วว่า
เฮ้ยล็อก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 
เลิกบ่
บ่เด้อ
เฮ้ย
ไอ้คือว่าเก่งได้เราเนี่ย
ตื่นเวิร์ด
เพราะว่าเนี่ยมัน
เดี๋ยวเกลือยางก่อน
เติมมือสมา
เอาทะเลจับเนี่ย เลิกอยู่ไหนนี่
เด็กเจอ
มันเป็นมันเลิกบ่
เนื้อตาเขามาหลอดมันไปเลย
นี่น้ำตกตาดหลังบ้านเฮาเอง ไป จะสิเมือนนะ
ได้ร้องอยู่
อุ้ย
ผู้หญิงอ๋อ sorry ขอโทษนะทายผู้ซ้ำบ่เลยตั้งใจ
เอาไว้อีกกล่องเด้อ
ไม่ได้อยาก ตกใจ
จะว่าอีหยังทะเลจะว่าอีหยังเมื่อกี้
นะ เขาบอกสระอีเขาอ่านสระอีฮอสระอี สระอ
หีบี หีบ
สระอี แล้วก็
ผู้ใดได้ภาพเพิ่นว่าเอาเฮ้อ
ว้าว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  เลิกอยู่เด้อเลิกอยู่เด้อ
เลิกแห้งแม่นบ่
บอก
โอ้ตายแล้วเปียกแล้วนี่จะได้กับแม่นเปียกแล้วได้นี่
เพียงข้าโอยคอยเธอแหละ
ใจ
บ่เลยเพียงใจเขาหรอก้
โอ
บอกคำคม
อู้เลิกเว้ยเล็ก
นี่ถ้าคำคมเหรอ
ทะเลสิพาเขาแห้งลอยน้ำบ่เป็นมันเลิกหมองนี้หมองนี้เอื้อยบ่เคยย่างมาจักเทื่อ
บ่ดอกเพียงแต่โอยคอยเพียงข้าโอยคอย
เอื้อยย่างบ่เคยมาฮอดจักเทื่อได้นี่
นะ
เดี๋ยวย่างจับ
จับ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 
ข่อยต้องพันส่งขึ้นก่อน
ได้
ข่อยพันส่งขึ้นก่อน
นี่ หน้าแบบอลังการเน่ <laughs> เย็นเย็นขึ้นหน้าตาจะปีได้
เออเย็นคือตาจำปีตัวเข้าไปเลยไปย่าง
ใช่ ตกหนาวนี่เฮ็ดจังไรเฮาสองคน
มาเดี๋ยว ไปย่างก่อนว่าไหม
ตกหนาวนี่เฮาเฮ็ดจังได
ได้ทะเลก เออ
จับกันนะ
อู้มันสิเลิกได้นี่พี่น้อง
พอดอกย่างไปมันกับพี่เขาโอ้ย
บ่คิดว่าน้ำล้างบ้านมันสิเลิกปานนี้ได้นี่ โอ้
เล่นลาเลยอ้อเล่นลาเลยอ้อเลย
อะไรล่ะเดี๋ยวเออ
เด้เด้เด้ซุ้มคืนนี้อ๋อ
โอ้ยทะเลกขอสิตีปากเจ้าผู้ใดพาเว้า
ว่าขอโทษ เด้
ท่านผู้ชมจะสู
แม่กะ
ว้า
เราไปย่างมันก็เริ่มตื่นขึ้นเริ่มตื่นขึ้นแล้วเด้เริ่มตื่น
เออเค โอ้ยพี่น้องจะเป็นงามเฮายางมาบ่นี้เนาะ
นี่
บ่ยังยางเลี้ยวหันบ่คักเฮายางหม้องนี้เอ้า
นี่โป้นี่ยังตื่นค่ะพี่หลอดหลอดเอาหลอดเอาหลอดเอาแม่แมงมุม
โอ้เออ อันนี้ยังไม่งูเฮาต้องโหลดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาพี่ ระวังมือระวังมือก็มือลงก็มือลง
ไป มือ อ้าว
ยังมายังมายังมาเดี๋ยวลงไอ้ก็มือลงก่อน
อย่าฟ้า
โอเคยังมา
โกหัวลง เดี๋ยวอู้น้ำไหลแห้งเลยหมองนี้
เดี๋ยว ระวังนี้ระวังนี้
พอเล็กพากันไปแต่ละบอลเด็กหน่อยเจ้านี่พาไปแบบเสี่ยงขนาดเนาะพี่น้องเนาะ
เด้มังน้ำไหลจะระวังจะไหล
<laughs> โอ้
ตื่นแล้ว
เออโอเคได้อยู่ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วว่าหนีเล็ก
นะ ตื่นแล้ว
ว้าย จั
ตื่นแล้ว
บก่อน
โอ้ย
โอ้มันเป็นหินงอนบ่
ใช่หินเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวแล้วสิจก
โอ้ยนางก่อนเมื่อย
จกใหม่เบิง หินแบบนี้
เป็นบ่
ดอย
ไปเบิ่ง
จะลองมาจกสิพี่มองคอยพี่
ผิวข่อยได้แต่หินใหญ่
เน่บ้องหันกันให้ลาย
ตอนนั้นเฮามาตอนนั้นสมัยน้องแนมเฮ็ดคลิป YouTube ตะกี้เนาะมันจะมีหอยแบบหอยหลายแห่งเด้อท่านผู้ชมเด้ออยู่บนนี้แต่ว่างมหาหอยบ่เห็นหรือว่าน้ำมันปลิวไป อู้อู้อู้
นี่มาเบิงอยู่นี่
อู้
ให้ท่านผู้ชมเบิง
เออหายางมาหอดแล้วเนาะพี่น้อง อู้อยู่วันนี้น้ำแห้งเด้อเล็ก น้ำแห้งแห้ง
จะจ้าปล่อยน้ำคอยล่องไปแหละจะว่าเพียงอย่างข่อย
เพียงใด แม่นบ่บองนี่บ่
ลอย
อู้แสดงว่าบนนี้เลิกแห้ง แสดงว่าบนนี้มันเลิกแห้งแล้วนี่เล็กเข้าบ่ต้องเข้าไปเบิ่ง
พ่อ
แล้วมันมีหูระบายน้ำออกมาเห็นบ่อยู่บ่นั่นก็เป็นถนนหนทางหรือว่าถนนแล้วมันมีน้ำเดๆๆน้ำซอกมาอาสเล็กจับ นี่ เบิ่งขอจับเอง โอ้ เลิกได้นี่
เลิก
ใครเอามือให้สีลงยังบ่ได้ แสดงว่าน้ำเลิกแห้งเด้ออยู่ทางหลังบ้าน
พอสิลองเอาขาลงให้เบิ่ง
เออจะลองเบิ่งอเล็กสิเอาขาลง เลิกบ่
เพียงแอวคอย
เที่ยงแอวบ่
เลิกกับมวนได้เอื่อยเลิกของสิลองโลกเลย
อู้ แม่นแต่ว่า ก็ส่งมวนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เด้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 พี่น้องปอกไปเอ้ย
<laughs>
เอ้ยวันไร
อย่าบ่ย่านบ่
ยากอย่าง
บ่ความหมายมันบ่เลิกบ่
โอ้เพียง
เอ้ยจะเบิ่งหน้ามันเป็นฟองแบบนี้อเล็ก
ได้ อาจจะต้องไปมันสิเพียงขาอ้อยเจ้า
ใช่เบิ่งขอลองเบิ่ง
เออ ข้าเจ้าจะเมื่อขอกระสิมือน้ำ
เลิกอยู่ไหนเล็ก
ลอยลงไปลอยปล่อยแล้วมันสิเพียงขาอ้อยเจ้า
โอ้ เออเข้าใจแล้วเอาจับ
เฮ้ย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 สองพี่น้องเสียชีวิตโอ้สองพี่น้อง
อ๋อโอเค เอ๊ะ
เฮ้เฮ้
<laughs>
เออ
เออ โอ้เป็นครั้งแรกได้นี่อยู่นี่มาเป็นเท่าได้ปีฮะก็ได้มาลินน้ำแนวนี้
เต็มอ้าวมันเลย
มันเป็นฟอง
ใช่สนุกมาก
โอ้
อาบน้ำเลยบ่
โห อาบน้ำเลยบ่
ดิ
มันมักอาบบ่ได้อยู่นี่แต่ว่าน้ำมันเปื้อน
เอ๊ะยันเลย
น้ำอยู่ดิ ดูพี่น้องย่างไป
นี่ ยังไปขอย่างไปบ่ไรมันแห้งหลายนะ
มันแห้งได้มองนี่
มันแห้งมันแห้ง
เออมันแห้งเลย
มันแห้งนะใคร
วู้ เบิ่งมันมีหูเด้พี่น้องเด้หูอยู่ตรงนี้เนาะหูมันไหลมาบ่พี่น้อง
นี่
ว้า
ออก
โอ้ เอาเล็กไปไก่นะเบิ่ง เออกระปูโอ้ยพี่น้องเบิ่งกระปูน้อย นี่นี่นี่กระปูน้อยพี่น้องนี่ โอ้โห
โอ้โห
จับมาได้บ่
แล้วแต่ครับ
อ้าวไปแล้ว
ไปแล้วเด้อ
อุ้ย
อุ้ยน้ำเพชรจ้ะ
เย็นครับเว้ย น้ำอยู่หลังบ้านเฮาเองเด้อพี่น้องเด้อเพื่อนสาวหนอมแนมสาวลาวเนาะ
โอ้ยแน่คุณแน่
<laughs>
จะเสื้อใครบอกใครกลางแล้วมือละมันมวนต้องเลย หน้าที่ไร
ไม่ยัง
ยัง เฮ้ย โอ้ครับ โอ้ยได้แล้วได้ อันนึง เฮ้ยวันไหน
โอ้ยอีเมลแล้วสิมาหายแล้วอีเมลแล้วสิหายแล้ว อีเมลแล้วสิหาย ว่าไม่เบิ่งแม่เจ้าญาติแม่เจ้าหายบ่ ว่าซะเบียไปไสวงกี่ข่อยเห็นซะเบีย
หายไปมันจะไปนั่งแม่
โอ้ยเห็นบ่พูดน้ำแห้งได้เล็ก
เฮ้ย
มันเกือบพัดอันนี้เลยไปเลย
พัดขาเก่า
แม่น
นี่คือบังไปมีห่าง
<laughs> โอ้ยเจ็บหัวดิพี่น้องเอ้ย ไปไปเล็กไป
ไปไปนั่งต่อ
ไป
ต่อถ้าสิการมากันเห็น
เป็น
มันไร
โอ้ยน้อยพี่น้องอีเมหายแล้วอีเมเราสียางมาหายแล้วเอาจังไดมาคลิปนี้นี่แหละพี่น้องนี่ก็คือน้ำตกตาดหลังบ้านน้องแนมเองเนาะพี่น้องเนาะมาคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ส่อง NOMNAEM Channel ในเด้อพี่น้องอีเมเราสีมาหายแล้ว เออนี่แหละเดี๋ยวจังไดถ้าว่าอยากให้มานั่งอยากให้มาลินอีกก็บอกเนาะพี่น้องเนาะเนาะอเล็กเนาะ โอเคบ๊ายบายเนี่ย
บ๊ายบาย
เออ มุนมันก็พอได้หัวได้ม่วนกันเนาะพี่น้องตำบักหุ่งเฮา เออเฮาก็เฮ็ดคือเฮาบ่ได้ลงน้ำแต่ว่าเสือเปียก เปียกว่า <laughs> เปียกว่าโตเลย <laughs> อีเมเราแฮงว่าอยากให้ลิ้นน้ำแต่ว่าแหนมมากลิ้นนะ โอ้ยเท่าเล็กขุนโอ้โอ้โอ้
นี่แหละใช่จะพาลง
<laughs> มาเลยอยากลงมาดินน้ำเอื่อยบ่ มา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 นั่งดินนะ
ลงมามาตีมาดิน้ำกัน
โอ้ลงมาแต่ว่าเลยลินแม่เจ้าละหายรถเป็นบ่คันเจ้าลินเออ <laughs> เพิ่นว่าจันเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วบ่อยนี่นะนี่แล้วบอกว่ามันเปื้อนแล้วหายไปเลย
เออ อยู่เทิงมันก็เปื้อนคือกันเปื้อนคนละแบบ มาเจ้าว่าหา
บอก
คือหยัง
ล็อกกี้
ซื้อหยังก่อ
ล็อกกี้
ซื้อล็อกกี้เออล็อกกี้เนาะซื้อกันน้ำม้าเอื่อยเลยม้าเอื่อยเอื่อยเอาอเล็กจับ เอาพี่น้องมาคลิปนี้อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง NOMNAEM Channel เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบพระคุณหลายๆที่ว่าบอกกดขามโฆษณาเนาะเพราะว่าเป็นรายได้หลักของสองเฮาว่าซานว่าซานเออไป เกิดสิขามไปหุ่นกันเด้อ
นะ
เบิ่งตัวกัน ไหลเลยอะไรโดดฟ้ามันไหลไปเลยโดด ฟ้ามัน นี่ฟ้ามันไหลแบบนี้ไปเลย
เออมาเอื่อยมาเรื่องคุณ
นี่จะเบิ่งเด้อ
ทางเด้อ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวฝนสิกี่ครั้ง พูดมองคนที่ไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะมันแห้งแท้ นี่มาล่างมองนี่ป้าเอื้อยนี่
มองได้
นี่โอ้ยโอ้ยเขาแคตตี้ลงแล้ว นี่เลยแล้วเขาสิเฮ็ดให้เบิ่ง เด้อเด้อเด้อ
เฮ้
นี่ กระโดดเลย
พอเอามาบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย
มือกันลุกกันเลยสิ